หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัวค่ะ
น้ำตาลค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็กลับมาอัดคลิปอีกครั้งนะคะส่วนวันนี้เพลงที่เราจะเล่นนะคะ ก็เป็นเพลงที่เราเคยเล่นมาแล้วที่
อ่าฮะที่สยามพารากอนในงาน Thailand Ukulele Festival
ใช่แล้ว Festival ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ที่ตรงนั้นนี่ตื่นเต้น
เอาแบบว่าชัด
อ่ะ เดี๋ยวชัดๆนะคะ วันนี้เล่น2เพลงนะคะ Leaving on a Jet Plane แล้วก็คิดมากค่ะ พร้อมละไปฟังกันเลย All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, early morning, the taxi wait is broke as horn already. I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you left for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh baby, I had to go. There's so many times I let you down, so many times I bring around. I tell you no, and they don't mean a thing. Every place I go, I think of you. Every song I sing, I sing for you. When I come back, I bring your wedding ring. So kiss me and smile for me. Tell me that you left for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh baby, I had to go. Now the time has come to leave you. One more time, and let me kiss you. Close your eyes, I'll be on my way. Dreams about the day to come, 'cause I was hate to live alone. About the time I won't have to say. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, baby, I had to go.
Yeah จบละค่ะ Leaving on a Jet Plane นะคะ โอเค เพลงต่อไปค่ะ ก็คิดมาก
อืม
ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ one two three four.
บอกกับฉันได้ไหม มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดสิ่งนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉัน เป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรักเราชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนที่พูดอะไรออกไปอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความเหงาของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความเหงาของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ฮ่าดาดาดา ฮ่า ดาดาดา ฮ่า ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า อีกรอบหนึ่ง G จ้า ดา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ยังผิดอยู่ดี แต่ก็ไม่เป็นไร
อ่า
<laughs> อารมณ์ได้นะ โอเคค่ะ ก็ขอให้สนุกกับคลิปของเรานะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
<laughs>